เพราะว่าอะไร ถามมาได้มาถามไม่ได้มาวันนี้ ไม่รู้เลย สามสามเซ็นเตอร์ แต่วันนี้ แปลว่าเรารู้ตัวเองว่าเราเป็นใคร สำคัญเราต้องรู้ตัวเองก่อน ว่าเราเป็นใครเรากำลังเรียนอะไร เรากำลังทำอะไร ถ้าเราไม่รู้ว่าเราเป็นใคร เราไม่รู้จะเราทำทำทำไม ครับ แล้วผม ก็เป็นคนที่เหมือนคล้ายๆพี่แต่ยังไม่ถึงกับพี่
พี่สำราญใช่ไหม
ครับครับผมแต่แต่มี
ยังอื่นใช่ไหม
<laughs> แล้วเป็นเป็นคนแบบว่าอยากเก่งอยากเป็นอยากทำได้อยากสำเร็จ แต่เราต้องมีวิชาของเราก่อนว่าเราจะเป็นได้เราจะเก่งได้เราต้องเรียนรู้เราต้องเอาตัวเขามาศึกษาต้องเอามาเรียนรู้ ถ้าถ้าเราอยากเป็นคนเก่งเราต้องเรียนรู้ไหม
เรียนรู้
เราต้องทำไหม เราต้องหาอะไรมาทำไหม ต้องทำครับ นี่เป็นตัวผม แล้วเราจะขายอะไร ถ้าเราไม่รู้เราจะขายอะไรได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ ขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้ก่อน รู้เพื่ออะไร เรามีบริษัทเรามีสินค้าเรามีแนวคิดอยู่แล้ว ครับผม แล้ว จุดเด่นคืออะไร จุดเด่นผมยังไม่ยังไม่มองจุดเด่นตัวเอง ผมหาจุดอ่อนของผมก่อน ทำไมยังไม่เด่นเพราะเรายังมียังมีจุดอ่อนใช่ไหม
อืม
ครับผมถ้าเรายังมีจุดอ่อนเราหาจุดอ่อนนั้นให้เจอเราก็เอาทำให้มันเต็ม ถ้าเราทำให้มันเต็มแล้ว จุดอ่อนเราไม่มีเราจะมีจุดเด่นมาเองเลยเหมือนพี่กบ เขาเขามีจุดอ่อนไหม แทบจะไม่มีเลยทุกวันนี้ เพราะว่าเขาพัฒนาตัวของเขามาเรื่อยๆระดับเป็นผู้นำตอนนี้เขาเป็นผู้นำที่จริงใจและสุดยอดมากและผมก็อยากเป็นเหมือนเขา เราก็ผมเอา สิ่งที่ผมขาดจุดอ่อนของผมมาพัฒนาตัวผมให้เก่งขึ้นนะครับ
เย้